เรื่องราวนี้มันเริ่มต้นขึ้นณหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านชนบทในหมู่บ้านที่มีชื่อตะลึงงึงงันได้มีสาวสวยหน้าหมวยผิวขาวตัวเล็กย้ายมาเปิดร้านขายส้มตำที่หมู่บ้านแทนแม่ค้าคนเดิมโดยเขาได้ร่ำลือกันว่าแม่ค้าขายส้มตำคนนี้เป็นคนสวยและมีเสน่ห์มากจนมีหนุ่มๆแวะเวียนไปจีบแม่ค้ากันไม่ขาดสาย
เอ็งมั่นใจจริงๆเหรอวะบักเจมส์ว่าแม่ค้าส้มตำคนนั้นน่ะสวยจริงๆก็เขาลือมาแบบนั้นนี่หว่าข้าก็เลยมาชวนเอ็งไปกินส้มตำด้วยกันไงบักหยอยจะได้ไปดูให้เห็นกับตาตัวเองไปเลยว่าแม่ค้าเขาสวยจริงตามที่ชาวบ้านลือกันหรือเปล่าแล้วทำไมเอ็งไม่ไปเองวะบักเจมส์ข้าไม่ค่อยชอบกินส้มตำเอ็งก็รู้ก็เพราะข้าไม่มีเงินนะสิวะบักหยอยยังไงเอ็งก็เป็นเพื่อนรักข้าก็เลี้ยงส้มตำข้าหน่อยแล้วกันข้านี่อยากจะลาออกจากการเป็นเพื่อนรักกับเอ็งจริงๆเลยว่ะบักเจมส์โดอย่าเว้าจังสั้นสิบักหยอยนี่ข้าบักเจมส์เพื่อนรักของเอ็งเลยนะเว้ย
นายหยอยได้แต่ทำหน้าเหนื่อยใจกับบักเจมเพื่อนของตนก่อนที่นายหยอยจะตกลงพานายเจมไปเลี้ยงส้มตำที่เขาร่ำลือกันว่าแม่ค้าเจ้าของร้านสวยนักสวยหนาพอไปถึงร้านขายส้มตำนายเจมก็พบกับแม่ค้าคนสวยตรงสเปคกับนายเจมเป็นอย่างมากจนทำให้นายเจมนั้นตกหลุมรักแม่ค้าส้มตำหัวปักหัวปั๊มตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอร้านนี้อะไรแซ่บสุดๆจ้ะแม่ค้าตำปูปลาร้าจ้ะพี่เมนูขึ้นชื่อของร้านเลยนะลูกค้ามาสั่งกินกันเยอะๆแต่พี่เจมว่านะแม่ค้ามากกว่าละมั้งที่แซ่บสุดๆนะกิ๊กกิ้วแม่ค้าได้แต่ยิ้มให้กับนายเจมส์ด้วยความเขินอายที่ถูกแซวก่อนที่ทั้งนายเจมส์กับแม่ค้าจะพูดคุยกันหยอกล้อจีบกันไปมาอยู่นานก่อนที่นายเจมส์จะไปนั่งที่โต๊ะกับนายหยอยเพื่อนของตน
เป็นยังไงบ้างวะบักเจมส์จีบแม่ค้าติดไหมล่ะเองเร็วๆนี้ติดแน่นอนข้ารับประกันเลยหล่อๆแบบข้านี่นะสาวรักสาวหลงกันทุกคนอยู่แล้วเว้ยบักหยอยไม่ต้องห่วงว่าแต่เองเถอะบักเจมส์ถามแม่ค้าเขาหรือยังว่ามีแฟนหรือยังน่ะข้าว่าคงยังไม่มีหรอกมั้งแล้วผู้ชายคนนั้นล่ะวะบักเจมส์คุยกันดูสนิทสนมเชียวไม่ใช่แฟนแม่ค้าเหรอวะ
เจมส์จ้องมองไปที่แม่ค้าขายส้มตำคนสวยด้วยความสงสัยพลางเห็นว่าเธอกำลังยืนคุยอยู่กับชายหนุ่มคนนึงหน้าตาดีแต่ก็ยังคงน้อยกว่านายเจมส์อยู่นิดนึงด้วยความสงสัยหลังจากวันนั้นนายเจมส์ก็ได้แวะเวียนมาที่ร้านส้มตำบ่อยครั้งเพราะกะว่าจะมาหาแม่ค้าส้มตำที่ร้านเพื่อจะจีบเธอสักหน่อยแต่แม่ค้าส้มตำก็ดันปิดร้านไปหลายวันสงสัยจะป่วยเพราะนายเจมมาทีไรร้านก็ปิดทุกทีนายเจมส์จึงคิดว่าบางทีแม่ค้าอาจจะไปธุระละมั้ง ในคืนหนึ่งหลังจากที่นายเจมออกไปหาปลากับปักหยอยเพื่อนของตน หลังจากหาปลาเสร็จและนายเจมกำลังจะเดินกลับบ้านของตนคนเดียวนั้น นายเจมก็ต้องเดินผ่านไปทางหน้าร้านส้มตำก่อนที่นายเจมนั้นเขาจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังลอยมาตามสายลม <laughs> เอ๊ะ เสียงผู้ใดน้อมาร้องไห้สึกสะอื้นยามดึกแบบนี้น้อนี่น้อเป็นแต่ย่านแท้ นายเจมจึงมองหาเสียงนั้นด้วยความสงสัย ก่อนที่เขาจะพบกับแม่ค้าขายส้มตำคนสวยกำลังนั่งร้องไห้อยู่ลำพังในความมืด แน่นอนว่าด้วยความสงสัยและเป็นห่วงนั้น นายเจมไม่พลาดที่จะรีบเข้าไปถามแม่ค้าในทันที นี่แม่ค้าคนสวยจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นดึกๆดื่นๆแบบนี้ทำไมมานั่งร้องไห้แบบนี้คนเดียวล่ะจ๊ะ ทะเลาะกับแฟนนะจ๊ะ อ้าว นี่มีแฟนแล้วก็ไม่บอก หลอกให้จีบ ก็พี่ไม่เคยถามนี่ แล้วจะให้ฉันไปบอกหมาที่ไหนล่ะจ๊ะว่ามีแฟนแล้ว โห เห็นนิ่งๆแบบนี้ปากแซบเหมือนกันนะจ๊ะ แต่แต่แต่ไม่เป็นไร พี่เจมส์ชอบ ว่าแต่ทะเลาะอะไรกับแฟนมาจ๊ะนี่ ร้องไห้ดึกๆดื่นๆแบบนี้คนเดียว น้องอะรู้จักผู้ชายทางเฟซบุ๊กคนนี้เมื่อเดือนก่อน ก็เลยทิ้งผัวเก่ามาคบกับเขาคนนี้อะพี่ แล้วมันก็ดันมีนิสัยขี้หึงขี้หวง ชอบด่าน้องมากๆเลย แถมมันยังชอบใช้กำลังกับน้องอีก <laughs> โห ใช้กำลังยังไงล่ะจ๊ะ แม่ค้าคนสวย มันน่ะนะ ทั้งตบ ทั้งกระทืบ ทั้งกระชากหัว ก่อนที่มันจะ จะ <laughs> มันจะอะไรจ๊ะ พี่เจมรอฟังอยู่นะจ๊ะ มันจะกระชากหัวน้อง แล้วก็เอามีดออกมาปาดเข้าไปที่คอของน้องแบบนี้ไงล่ะจ๊ะ แม่ค้าหันมามองเจมในสภาพที่เปลี่ยนไป คอโชกไปด้วยเลือด ทำเอานายเจมตกกระใจเป็นอย่างมาก ที่คิดว่าตนนั้น เจอดีเข้าอีกแล้วจนได้เหรอเนี่ย <laughs> พี่ต้องช่วยน้องนะ พี่ต้องแก้แค้นให้น้อง มันทำกับน้องแบบนี้ มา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 ไม่ช่วยแล้วจ้า ตอนนี้พี่เจมส์สุดหล่อคนนี้ ขอเพ่นก่อนนะจ้าคนสวย นายเจมส์พูดพลางรีบโกยเถอะเจมส์กลับบ้านด้วยการสับตีนหมาอย่างไว โดยไม่แม้แต่คิดที่จะหันหลังกลับไปดูแม่ค้าคนสวยอีก โถเอ้ย ผู้ชายก็แบบนี้กันทุกคน เชื่อไม่ได้สักตัว ตอนแรกนะทำเป็นสนใจค้าขา พอตอนนี้เพ่นหางจุกตูดเหมือนหมาเชียว เมื่อเจมส์กลับมาที่บ้านด้วยความหวาดกลัว แม่ของเขาก็ได้ยินเสียงดังเอะอะ จึงมาดูว่าลูกชายของตนนั้นเป็นอะไรไป นี่บักเจมเป็นอะไรของเองวะกลับมาดึกดึกดื่นๆแถมทำเสียงดังเอะอะโวยวายอีกนะ
ผีแม่ผี
ผีเผลออะไรของเองวะบักเจมนี่อย่าบอกนะ ว่าเองไปเจ้าชู้ประตูดินมั่วมาอีกแล้วนะนายเจมจึงได้เล่าเรื่องที่ตนไปพบเจอมาระหว่างทางกลับบ้านให้กับแม่ฟัง เมื่อแม่ของนายเจมฟังจบจึงได้เล่าให้กับลูกชายฟังว่าวันนี้คนในหมู่บ้านเขาไปพบเจอศพหญิงสาวอยู่แถวร้านส้มตำซึ่งก็คือศพของแม่ค้าขายส้มตำนั่นแหละโดยชาวบ้านเห็นเธอโดนเอาไปซุกไว้ที่หลังร้านโดยชาวบ้านเขาว่ากันว่าแม่ค้าขายส้มตำน่ะ เธอเป็นคนเจ้าชู้คบผู้ชายหลายคนจนผู้ชายคนล่าสุดที่มาติดพันจับได้ว่าเธอไปแอบคุยกับคนอื่นก็เลยเกิดมีปากเสียงกันทะเลาะเบาะแว้งกันเสียงดังอยู่แถวร้านส้มตำนั่นแหละจนผู้ชายมันเผลอพลั้งมือตบตีบีบคอแม่ค้าและปาดคอเข้าจนเสียชีวิตก่อนที่มันจะลากเอาร่างเธอไปซ่อนไว้ที่หลังร้านจนมีคนเริ่มได้กลิ่นเหม็นๆและไปพบศพ
โดถ้าแม่รู้ว่าเธอตายแล้วทำไมถึงไม่มาบอกเจมส์บ้างล่ะเนี่ยเจมส์เลยเจอผีหลอกอีกแล้วล่ะเนี่ย
น้อยบักเจมนี่ข้าจะไปรู้แล้วว่าเองไปรู้จักแม่ค้าขายส้มตำด้วยนะถึงต้องเล่าให้เองฟังยังไงเลิกได้เลิกซะนะนิสัยจีบเข้าไปทั่วอย่างเองเนี่ย
ไม่ได้หรอกแม่หล่อๆแบบเจมส์เนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยล่ะ
เฮ้ยเองนี่ไม่เคยหลาบจำจริงๆเลยนะบักเจมงั้นก็ตามใจเองแล้วกันวันไหนถ้าโดนผีจับหักคอเพราะความเจ้าชู้ของเอง
ก็อย่าหาว่าแม่ไม่เตือนแล้วกันนะบักเจมส์
แม่ได้แต่เหนื่อยใจกับลูกชายคนนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ได้แค่บอกเพราะนายเจมส์นั้นดื้อด้านเกินจะเชื่อคำใครส่วนนายเจมส์นั้นหลังจากคืนวันนั้นที่เขาพบเจอเรื่องชวนหลอนเขาก็ไม่คิดที่จะเดินผ่านไปทางร้านส้มตำร้อยผัวอีกนานแสนนานเลยเพราะกลัวว่าจะไปพบเจอกับแม่ค้าคนสวยนั้นมายืนเรียกอีก
เฮ้อ เสียดายความสวยไม่น่าโดนฆ่าตายก่อนเลยนี่ละน่าคบคนไม่ดูนิสัยใจคอดีๆว่าเป็นยังไงถึงโชคร้ายแบบนี้นี่ถ้ามาคบกับพี่เจมส์สุดหล่อคนนี้นะสบายไปแล้ว
นายเจมส์ยืนพร่ำเพ้อพูดไปเรื่อยด้วยความนึกคิดเสียดายแม่ค้าคนสวยที่ต้องมาเสียชีวิตในขณะที่ยังทั้งสาวและสวยอยู่แบบนี้แต่ในระหว่างที่นายเจมส์กำลังยืนพึมพำอยู่นั้นก็ได้มีเงาดำของหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏมาที่ด้านหลังของนายเจมส์และพูดกับเขาว่างั้นเรามาคบกันตอนนี้เลยดีไหมล่ะจ๊ะพี่จ๋า
พะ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 ผีเจมส์บอกเอาเจมส์บอกเอาเจมส์ยาน